จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำซากในพื้นที่ภาคเหนือ ทั้งน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก และน้ำแล้งในฤดูแล้งเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการแก้สภาพปัญหาดังกล่าว สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องการทำฝายย่อย หรือเช็คแดม มาประยุกต์ใช้ในภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่ลาดหล่อน อันเป็นร่องเขา หรือเป็นพื้นที่ช่องทางน้ำไหลผ่าน แต่มีความรุนแรงของกระแสน้ำไม่มากนัก ด้วยการก่อสร้างเป็นฝายขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่าทำนบนทพเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และปล่อยน้ำส่วนเกินให้ไหลผ่านไป เปรียบเสมือนฟองน้ำที่ช่วยดูดซับน้ำไว้ในพื้นที่ ซึ่งก่อเกิดคุณค่าได้อย่างอเนกอนันต์ ทำนบนทพได้ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี เป็นการเก็บกักน้ำ รวมทั้งยังช่วยชะลอความเร็วของน้ำในฤดูน้ำหลาก ไม่ให้ไหลบ่าสร้างความเสียหาย แก่พื้นที่การเกษตรได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังจะส่งผลให้ระบบนิเวศกลับคืนมาในระยะยาว จากทำนบนทพแห่งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สู่การพัฒนาอย่างเป็นระบบในลักษณะของทำนบนทพมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นฟองน้ำที่ดูดซับน้ำไว้ให้ราษฎรไทย มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรได้อย่างสมดุลตลอดทั้งปี จวบจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด แห่ง ในพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ ตาก และจังหวัดน่าน ทั้งหมดล้วนสร้างความสุขแก่ราษฎรที่ได้รับอย่างเต็มเปี่ยม สำนักงานพัฒนาภาคสามจึงได้นำโครงการเสนอเข้าประกวดผลงานบริการภาครัฐแห่งชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักนายกรัฐมนตรี หรือกพร โดยได้รับรางวัลในประเภทการพัฒนาการบริการที่เป็นเลิศ ระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการประกาศผลอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจของหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ในฐานะหน่วยปฏิบัติที่รับผิดชอบโครงการโดยตรงอีกวาระหนึ่ง เป็นปีที่สองติดต่อกัน ต่อจากโครงการเหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์ที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลดังกล่าวเมื่อปีก่อน ทำนบนทพที่สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องและกำลังดำเนินการอยู่อีกหลายแห่ง จึงไม่ได้มีเพียงเกษตรกรรอบๆทำนบเท่านั้นที่ได้รับคุณประโยชน์แต่ยังมีคุณค่าต่อองค์รวมของการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยให้สู่ความสมดุลขจัดปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งให้หมดสิ้นจากประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน